สวัสดีครับ กลับเข้าสู่ช่วงต่อไปก็เป็นเกี่ยวกับการสร้าง Database ในที่นี้เราจะอธิบายก่อนว่ามันคืออะไรสำหรับคนที่ไม่เข้าใจว่าเรื่อง part นี้จะเล่าเกี่ยวกับอะไร คือเรื่องนี้เราทำเว็บไซต์ เราทำชื่อของ No IP มาทั้งหมด 2 ชื่อ แล้วเรามีชื่อโดเมน 2 ชื่อ โดเมนเนี่ย มันไม่สามารถนำมาใช้ในการถึงเป็นระเบียงก็ตามมันไม่สามารถนำมาใช้ในการคุยแบบโทรศัพท์ได้ เพราะว่ามันจะไม่ติดจริง มันต้องใช้เป็นคือเครื่องเราเราเป็นเราเราต้องออกทำโทรศัพท์ให้เขาด้วย เปรียบเสมือนว่าเราวางเครื่องกดน้ำไว้หน้าบ้านเรา เขาก็มาเอายกถังมากดหรือยังไง คือเอาเป็นตู้กดน้ำดีกว่า ตู้กดน้ำตู้กดขนมนะวางตั้งหน้าบ้านเขามาเอาเงินมาอย่างเดียว เขาก็กด แล้วเขาก็ได้ขนมไปแล้วเราก็ได้เงินค่าอะไรก็ต่อไม่อะไรแต่เราก็เสียค่าไฟ แค่นั้น มันจำเป็นต้องเป็น local host ครับ อย่างเดียวเลยคือ local host ตอนนี้เราจะเข้า local host ไม่ได้ local host เราจะเป็น local h local h host local host มันจะมี https อยู่ แต่ถ้าเกิดเราตัดออกไป ก็ไม่รู้ว่ามันจะได้ไหม แต่ว่าไม่ต้องไปสนใจมันคือมันเข้าไม่ได้อะดีแล้ว แล้วมันก็เป็นมีอีกชื่อหนึ่งโดเมนคือ RUMURT.gg เป็น S festival ลองดูว่ามีอะไรบ้าง อันแรกเป็น lummer enterprise ds.net เป็นไฟล์ที่มันต้องใช้ IP คือเข้ามาตรงนี้คือมัน IP มีเลขเดียวคือ 17 17 17 1.7.23.32 IP วงนอก พอเข้ามาข้างในเนี่ย ก็จะเช็คออกมาเป็น IP IPA คือ 192.168.1.27 เราต้อง config ค่านี้ ด้วยการตอบแรกต่อไปก่อน นี่คือ lummer นี่คือ local host อีกเว็บหนึ่งเป็น no IP เหมือนกัน อันที่สองคือเราเข้าได้แล้ว แต่ certificate มันยังไม่ติด เพราะว่ามันเป็นชื่อของ no IP คือว่ามันไม่สามารถมันไม่ใช่โดเมน ต่อไปเป็น coming soon นี่เป็น lummer.world ติดแล้ว certification ติดสมบูรณ์แบบเป็นการเชื่อมต่อแบบ Let's Encrypt ข้อมูลเพิ่มเติม ดูใบรับรอง ชื่อผู้ออก US Let's Encrypt E1 World KPM ไม่ Digital Signature คือทุกอย่างออกมาสมบูรณ์มาก CA Issue Online Certificate Status Protocol OS OCSS Domain Validation ก็สมบูรณ์ ก็ต่อไปเป็น Serzvow Solution ก็เป็นชื่อเว็บแบบอย่างนี้แล้วก็ตัวชื่อเว็บไซต์ผ่านไปทั้งหมด4และอย่างที่ 5 คือ serzvow.ddns.net อันนี้จะไม่ติด certificate ไว้ เพราะว่าความไม่ปลอดภัยของมันคือการเพิ่มเติมคือสิทธิการอนุญาต มันไม่สามารถอนุญาตให้เข้าถึงตำแหน่งที่ตั้งได้ ไม่อนุญาตให้เข้าอุปกรณ์ควบคุมความอุปกรณ์ควบอุปกรณ์ความจริงเสมือน อุปกรณ์เข้าอุปกรณ์ MD MIDI อุปกรณ์ MIDI พร้อมการสนับสนุนแบบ SysEx เขียนทับแป้นพิมพ์ลัด แล้วก็จัดเก็บข้อมูลในที่เก็บข้อมูลถาวร ใช้กล้อง ใช้ไมโครโฟน ใช้เครื่องตั้งคุกกี้ ตั้งส่วนเสริม แบ่งปันหน้าจอ แบ่งปันหน้าจอ เห็นไหม เปิดหน้าต่าง pop up ผมกำลังแบ่งปันหน้าจออยู่ตอนนี้ ผมไม่แบ่งปันผมใส่ไว้ตรงนี้ เป็นหน้าจอผมใช้ไมค์เล่า เล่นอัตโนมัติ เล่นลำโพง การส่งการแจ้งเตือน สลับไปยังแท็บนี้ คือทุกอย่างมันปิดค่าหมด ปิดถ้าเกิดเรากดกั้น มันก็จะอนุญาตไม่อนุญาต แต่เหมือน HTTPS HTTP ธรรมดา มันจะเชื่อมต่อไม่ปลอดภัย คือตั้งไว้เพราะว่าเราจะมีตัวที่อธิบายคือ มันคือไฟล์ root ถ้าเกิดเราเข้าโฟลเดอร์ root นี่มันก็คือ root จริงๆ ก็คือเริ่มต้นมามันเป็น root มาเลย ไฟล์ที่อยู่ในนี้คือเรียกว่าไฟล์ var www และ html นี่คือโฟลเดอร์ของไฟล์นี้ ซึ่งจะเป็นเล้าสำหรับความเข้าใจของคนนะ จะเป็นเล้าต้อนรับแขกหน้าบ้านเลย เป็น chmod 777 เป็นเล้าต้อนรับแขกเลย เป็นเล้าต้อนรับแขกเข้ามาหน้าบ้าน เขียนยังไงว่าเราโฟลเดอร์จากไฟล์ root เล้าเป็นเล้าสำหรับเล้าเนี่ยก็จะเป็น คือถ้าเกิดจะเช็คไฟล์อีกทีหนึ่งให้คลิก copy มา new create new file html file create new file html file ทำว่า test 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 แล้วก็ test ใส่เปิดเพจเปิดเข้าไปที่ edition แล้วก็ main เขียนว่า hello WOR LD hello world jobs job ก็วงเล็บ ใส่ไป h 1 h 1 h 1มันเป็นค่าของ bootstrap ของค่าของตัวอักษร ความใหญ่ความหนา ความใหญ่ของตัวอักษร h 1ใหญ่มาก กด save แล้วก็กลายเป็นไฟล์ชื่อ test.html ปิดไป แล้วก็ slash test.html hello world job <coughs> คือ ปกติถ้าเราลง Apache เฉยๆเราจะใช้โฟลเดอร์นี้เป็นโฟลเดอร์หลักไม่ว่าเราจะเก็บทำในคอมโปรเจกต์ในคอมพิวเตอร์ตัวเอง แต่คนก็สามารถเข้ามาดูเราได้ เข้ามาดูเราได้ทุกไฟล์ที่เราทำมันจะถูกดึงดูปั่นป่วนไปหมดวุ่นวาย เข้ามาดูเราได้ ซึ่งมันเป็น Serzvow .dns มันเข้าผ่าน IP มันคือ IP 1.71.3.32 ซึ่งมันทำการ DDNS มา มันทำการ DDNS มาจาก success แล้วก็ test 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 html คือ IP ของตัวใหญ่ข้างนอก ใช่ แล้ว IP ตัวใหญ่ตัวเล็กข้างในที่เราให้ดู มันมีโปรแกรมทำให้ทำได้อะมันมีโปรแกรมทำอยู่แล้ว มันง่ายมาก ก็ test ลองใส่เป็น รหัส IP วงใน ก็เป็นเหมือนเดิม แล้วก็ test test html ก็นี่คือ IP วงใน วงในคือวงแลนภายในต่อกับโทรศัพท์ ต่อกับอะไร มันจะวิ่งไป ถ้ามันเข้ามาได้เครื่องนึงแล้ว มันจะวิ่งไปทั่วเลย โทรศัพท์เราด้วย โทรศัพท์แม่เราด้วย พ่อแม่เราด้วย เด็กด้วย ลูก ทุกคนมันจะวิ่งไหลตามวงแลนไปเลย มันก็จะยึดครองทุกอย่างในที่เป็นโซเชียลของเรา ที่เป็นเทคโนโลยีของเรา ก็คือมันเจาะเข้ามาได้ มันก็คือจบแล้ว <coughs> ก็นี่ก็จะเป็นมี3อย่างแล้วก็เป็น เซอร์ festival.ddns.net ไม่ปลอดภัยถ้างั้น ก็ใช้อย่างเดิม ก็ทีนี้มาถึงตรงนี้ปุ๊บ ก็ มาเริ่มกันที่ ตั้งเล้ากันก่อน ทำไมจะนอนแล้วไง